สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ร้านหมูปิ้งเถ้าแก่น้อยนะคะอันนี้ค่ะไม้ละสี่บาทนะคะ นี่นุ่มหอมอร่อยค่ะ ไม้ละสี่บาทนะคะอันนี้ก็อยู่พี่เอกกับพี่วิวนะคะจะขายตรงนี้หน้าโรงเรียนดรุณาช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะคะแล้วก็ทุกวันก็จะมีขายที่หน้าวงเวียนหอนาฬิกาสนามหญ้าค่ะอันนี้นะคะมาดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้นะคะพี่เอกค่ะและอันนี้พี่วิวนะคะจะขายตรงหน้าโรงเรียนดรุณาก่อนนะคะ อันนี้เป็นหมูปิ้งไม้ละสี่นะคะ อันนี้เป็นพี่น้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะขาม น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มมะขาม อันนี้เลยอันนี้ขายชุดชุดเท่าไหร่คะ อันนี้เป็นชุดละยี่สิบนะคะแล้วก็เป็นไม้ก็ไม้ละสี่ค่ะ อันนี้นะคะหมูปิ้งเถ้าแก่น้อยนะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะไม้ละสี่บาทเลยนะคะหน้าโรงเรียนดรุณาราชบุรีค่ะขายจันทร์ถึงศุกร์นะคะตรงนี้นะคะ ไอตัวจิ้มนี่เป็นน้ำน้ำซอสใช่ไหมพี่
เป็นน้ำหมักนี่นะครับ
อ๋อน้ำหมักหมูแล้วก็มาจุ่มแล้วค่อยย่าง
น้ำหมักหมู ครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำ
อ๋อ เข้มข้นชุ่มฉ่ำพี่เอกบอก นี่ค่ะหมูก็จะเรียงเรียบร้อยนะคะสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะขามหรือว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มเป็นน้ำส้มค่ะเป็น
อ๋อ
แจ่วน้ำส้ม
รสเปรี้ยวๆแซ่บแจ่วนะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะน้ำจิ้มกินคู่กับหมูปิ้งก็เป็นน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มแจ่วค่ะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะเนี่ยค่ะตัวน้ำจิ้ม กินเข้ากับหมูปิ้งค่ะ ติดคุณมดหน่อยนะคะคุณมดก็มาอุดหนุนแต่เช้าค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ไม้ละสี่บาทค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ตัวหมูก็จะนิ่ม แล้วก็มีความเข้มข้นของหมูที่หมักเอาไว้นะคะ อันนี้เรามากินหมูกันนะคะ อันนี้จากพี่วิวนี่เลย